รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ บริษัท Merit Publicity จำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช และบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ดร.อรรชกา สีบุญเรืองครับ เรื่องของงาน Thailand Industry Expo สองพันสิบหก ที่กำลังจะมีขึ้น ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Challenger เมืองทองธานี หนึ่ง สอง และ สามนะจะมีรายละเอียดน่าสนใจอะไร เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกับท่านรัฐมนตรีครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปพบกับพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมดร.อรรชกา สีบุญเรืองกันเลยครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับที่ร่วมรายการท่านรัฐมนตรีครับเรียนถามท่านรัฐมนตรีครับ Thailand Industry Expo สองพันสิบหก เนี่ย สาระสำคัญวัตถุประสงค์ครั้งนี้ถือว่าครั้งที่สามแต่นี่ถือเป็นปีพิเศษสำหรับงานครั้งนี้มีไงครับ
ค่ะ ปีนี้ถือเป็นปีพิเศษนะคะที่เราตั้งใจจัดเพื่อที่จะเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ ครับ
ในโอกาสครองสิริราชสมบัตินะคะครบเจ็ดสิบ
ครับ
ปี
ครับ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
ครับ
ในโอกาส ปีมหามงคลนะคะ
ครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา ครบเจ็ดรอบนะคะ หรือแปดสิบสี่
อ่า
พรรษาด้วยนะคะค่ะ
แปดสิบสี่พรรษาครับ นั่นถือเป็นสาระสำคัญที่อยากจะเทิดพระเกียรติด้วยแต่งานนี้ยังไงครับมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ไงเป็นการรวมตัวของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วเราจะปลุกปั้น เอส เอ็ม อี ยังไง
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นแกนสำคัญของประเทศเลย
คือคืองานเนี้ย เอ่อ ต้องเรียนว่าเราที่เราตั้งใจจัดทุกปีเนี่ยก็เพราะว่าตั้งใจที่จะแสดงศักยภาพของภาคอุตสาหกรรม
อืม อืม อืม
ไทยด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาคอุตสาหกรรมถือว่าเป็น
ครับ อืม
เป็นภาคที่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าคิดเป็นในสัดส่วนของรายได้ประชาชาติก็ถึงร้อยละสามสิบนะคะ
อืม อืม อืม
ใน ในแง่ของส่งออกเนี่ย
ครับ
สัดส่วนของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
ก็ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถือเป็น
อ่า
เป็นภาคที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจไทย
อืม เป็น engine growth ตัวสำคัญนะอืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้น เราก็อยากจะให้งานนี้เป็นงานที่
อืม
เนี่ยคนทั่วไปได้ระลึกถึงความสำคัญของภาคอุตสาหกรรมเรานะคะ
ครับ ครับ
แต่แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเป็นโอกาสที่เราจะได้
อืม อืม
แสดงถึงนโยบายที่สำคัญของ
อืม อืม
รัฐบาลด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ ครับ
ก็เรียนว่าตอนนี้รัฐบาลก็มีเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม วันนี้หลายคนอาจจะ question คืออะไรกันแน่สี่จุดท่านรัฐมนตรีให้รายละเอียดตรงนี้หน่อยฮะ
คือ Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นภาพกว้าง
อืม
มองว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้อง เรียกว่ามีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะจากที่ถ้าในอดีตเลยเราก็เริ่มจากเราเน้นแต่ภาคเกษตรกรรมใช่ไหม
อืม ครับ อ่า อ่า
เริ่มมาพัฒนาอุตสาหกรรมก็เน้นเป็น
ครับ agro industry อืม
เรื่องของ เป็น eco industry หรืออุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากนะคะ
อืมอืม ครับ
ต่อไปเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเริ่มมาที่อุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานน้อยลงนะคะแต่พอเป็น
อ่า
ในช่วงนี้เราอยากจะเน้นเรื่องนวัตกรรม
อ่า
นะภาคอุตสาหกรรมต้องนำนวัตกรรม
innovation
นะคะ innovation มาใช้
ต้องคือต้องต่อยอดจาก research and development ด้วยอืมอืม
ในการผลิตมากขึ้น ค่ะแล้วคือแล้วนอกจากนี้คือแทนที่จะเป็นแค่เป็นลูกจ้างผลิตอย่างเดียวใช่ไหมรับจ้างเขาผลิตเนี่ย
อืม อ่า อืมเราต้องเป็น own brand เจ้าของแบรนด์
มันก็ต้อง มีแบรนด์หรือมีการดีไซน์
อืม ครับ
มีการเอานวัตกรรมเนี่ยมาใช้ในการผลิตเพื่อต่อยอด
ครับ ก็คือ digital economy ที่กำลังคิดกันอยู่ขณะนี้นะครับครับ
ใช่ค่ะใช่ ซึ่งมันก็จะมาโยงกับเรื่องของ Industry สี่จุดศูนย์
อืม อ่า
ที่เขาพูดกันใช่ไหมพอลงมาภาคการผลิตเนี่ย
อ่า อ่า
ก็พอ Industry สี่จุดศูนย์ ท่านในแง่ของเจ้าของ
อืม ครับ
คำเนี้ยนะคะก็คือเยอรมนีเนี่ยประเทศนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของการที่เอา
ครับ อ่า
ไอ ที ใช่ไหมเอาเนี่ย
อ่า
Internet of Things เนี่ยมาใช้
ครับ ครับ
ในการกระบวนการผลิตนะทำทำให้เครื่องจักรเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งกระบวนการผลิต
อ่า อ่า ครับ อืม
นะคะเป็นต้นนะ
เรียกว่าลดลด human resources ลด human labor นะ
เพราะฉะนั้นเราก็พูดเรื่องของ automation ต้องใช้เครื่องจักรมากขึ้นนะคะ
แล้วใช้เครื่องจักรมาแทนที่อืม อืม อืม
เอาระบบ ไอ ที หรือดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการผลิตมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความขีดความสามารถในการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นขีดความสามารถของคนก็ต้องเพิ่มไปด้วยใน
นะคะของอุตสาหกรรมไทย
สี่จุดศูนย์ ตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เราต้องคำนึงถึงเรื่อง productivity หรือผลิตภาพประสิทธิภาพในการผลิตด้วย
อืม ครับ
นะคะ
นั้นหมายถึงว่าในการ สี่จุดศูนย์ นี่ก็ต้องพัฒนาขีดความสามารถ พัฒนาศักยภาพของแรงงานด้วย นะครับ
ด้วยเพื่อให้รองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆ
เพราะว่าเพื่อที่เขารองรับ อ่า
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นเพิ่ม productivity ด้วย ถ้าเขามีขีดความสามารถดี
ค่ะ
productivity ก็ขึ้น
ขึ้นตามด้วย
และคนเหล่านี้เพื่อมีศักยภาพดี ไม่ใช่ว่าจะตกงาน ก็สามารถที่จะได้แรงค่าแรงเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า นี่คือเป็นการพัฒนาทั้งระบบที่มองอยู่นะครับอืม
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาทั้งทั้งผู้ประกอบการ
อืม
กระบวนการผลิตแล้วก็คนที่อยู่ในกระบวนการผลิตด้วยนะคะ
ครับ ครับ ของผมดีใจที่รัฐมนตรีบอกว่าจะพัฒนาภาคเกษตรกรรม อันที่ผมถือว่าสำคัญมากเป็นภาคที่เข้มแข็งของประเทศ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องไปมองเรื่องอื่นเลย ผมว่าเรื่องเกษตรกรรมนี่เป็นเรื่องของสำคัญของประเทศเลย แล้วเรามีความเข้มแข็งเราสามารถเป็นครัวโลกได้ ตรงนี้เรามีวางมาตรการและเข้มแข็งยังไงให้ ที่จะให้เกิดการ พัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ผมยกตัวอย่างเฉยๆคิดเล่นๆนะท่านรัฐมนตรีฮะเพียงแค่เค็มแคปซูลไปตัวเดียวเนี่ยนะ สำหรับที่ให้คนรู้สึกว่าอิ่มและได้วิตามินครบถ้วนเนี่ยแค่นี้ผมว่าเราก็สามารถที่จะ
อือฮึ ที่จะ
ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะ
ค่ะเพราะจริงๆแล้ว
อืม
ขณะนี้เนี่ยเราก็เริ่มมี
อืม
การที่ผู้ประกอบการเอางานวิจัย
อืม
คือเรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยค่อนข้างมากนะคะเมื่อกี้จริงๆเริ่มมีผู้ประกอบการเนี่ยเอาผักอะนะคะ
อืม ครับ อืม
มาอัดเม็ดนะคะ
อืม
ซึ่งทานทานเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเรียก extract อะสกัดเฉพาะ
แทนทานแทนที่จะต้องทานผักเป็นกิโลหรืออะไรไงเนี่ยนะคะอันนี้ก็ช่วยคนที่ไม่อยากไม่ชอบทานผักนี่เป็นต้น
ส่วนสำคัญมาครับ ครับ นะ คือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ออกมา
เริ่มมีอะไรใหม่ๆที่เป็น
อืม
functional food หรือเป็น
อืม
เริ่มมีคนคิดถึงเรื่องอาหารสำหรับคนป่วย
อืม
อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้เข้ามาเสริมในเรื่องของการจัดตั้งทำโครงการที่เรียกว่า
อืม ครับ
Food Innopolis ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้เนี่ยที่เราพูดถึงว่าทำไงจะสร้างต่อยอดอุตสาหกรรมที่อาหารที่เรามีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเน้นในเรื่องของ
อ่า อืม ครับ <coughs>
การที่จะพัฒนา Science Park ที่อยู่
ครับ
อยู่ทางใกล้ๆ
โอ้ดีแล้วครับจะได้จะได้ใช้งานได้เต็มที่นะฮะอืม
ทำ ใกล้ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะที่รังสิตเนี่ย
ครับ
มา
อุทยานวิทยาศาสตร์ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึง
พัฒนา ค่ะใช่ค่ะเพื่อที่จะให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้าไปทำงานวิจัยพัฒนาทางด้านอาหารนะคะ
อืม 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 เราจะดูดดูดมันสมองไหลที่อยู่ต่างแดนกลับเข้ามาประเทศสักทีนะฮะ
ซึ่ง ค่ะ
แล้วก็มาช่วยพัฒนาประเทศแล้วก็มีความผูกพันถ้าเขาได้มีสิทธิ์มีมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
มีมันมีโอกาสที่จะทำงานวิจัยทางด้านนี้นะคะแล้ว
อืม แล้วก็พวกนี้ต้อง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 ได้รับการเทิดทูนเชิดชูเชิดชูเกียรติ
ซึ่งเราก็มีแนวคิดที่ว่าสำหรับนักวิจัยถ้าดังๆเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเป็นต่างชาติอยากจะ
อืม
ที่มาทำงานในเมืองไทยก
อืม็
อาจจะมีการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้ด้วย
อืม อืมครับ
นะคะอันนี้สำหรับงานวิจัยไม่ใช่เฉพาะอาหารนะ
อืม
ที่เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคที่เรา
ทุก segment
เน้นคลัสเตอร์ต่างๆที่สำคัญที่ที่ได้เรียนไปเบื้องต้นเนี่ยนะคะว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เราอยากจะพัฒนาต่อยอดพวกนี้นะคะ
ที่ที่สามารถจะ อืม ครับ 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 อันนั้นเป็นความหวังของกระทรวงอุตสาหกรรมและผมว่าเป็น
ซึ่งเราก็หวังว่าที่
vision ที่ที่มองไว้อย่างดีนะครับ
ค่ะเราจะโชว์ในงานนี้ด้วย
และขอให้เกิดความต่อเนื่องที่สิ่งที่สำคัญของบ้านเรา
ค่ะค่ะ
นี่มาถึงเรื่องของกิจกรรมภายในงานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจที่อยากจะให้คุณผู้ชมเข้าไปแวะชมครับ
เนี่ยค่ะก็
ทั้งหมดกี่เดี๋ยวก่อนทั้งหมดมีคนเข้าไปเท่าไหร่ฮะมีมี participant เท่าไหร่ที่เข้าไปร่วมในงานเอส
เรามีผู้ประกอบการประมาณ
เอ็ม อี เออ
หนึ่งพันห้าร้อย รายทั้งทั้งใหญ่
พันห้าร้อยรายโอ้เยอะนะฮะ
รายใหญ่คือมีทั้งรายใหญ่
อืม
มากๆเนี่ยค่ะ
เรียกว่า Challenger เมืองทองธานีหนึ่งสองสามนี่เต็มพื้นที่เลยอืม
เต็มหมดเลยค่ะ และในขณะเดียวกันก็มีขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมรวมไปถึง
อืม
โอท็อป ด้วยนะคะ
ครับครับ
วิสาหกิจชุมชนเพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเรา
ครับ ครับ
ดูแลอุตสาหกรรมตลอดสายนะคะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
เราก็อยากจะให้โอกาสกับ
ครับ
เนี่ย สำหรับ เอส เอ็ม อี หรือหรือวิสาหกิจชุมชนได้มีโอกาสที่จะมาทดลองตลาดในในงานเราด้วยแต่เราคัดเราคัดมาเป็นพิเศษนะจากหลาย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
หลายพันที่ที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะคะเราคัดมาเฉพาะที่
เออ อ๋อนี่ไม่ใช่รับทุกรายนะต้องคัดเลยต้องสกรีนเลยฮะ
ไม่ค่ะหรือบางทีหรือรายไหนดีๆเราไปดึงดึงมางาน
แสดงว่าต้องมี participant อยากจะเข้ามาร่วมงานนี้มากกว่าพันห้าร้อยอืม
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่างานนี้เราเอ่อถือว่า เราคัดแล้วเราก็จะเป็นเป็นการคนที่ได้มางานเราก็ถือว่าต้องต้อง
อืม อืมต้อง
ถือ
qualify อ่ะ
ต้อง qualify ได้ได้รับการรับรองว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพนะคะแต่ว่าในงานเนี่ยก็จะ
อืม ครับ
ขายสินค้าในราคาพิเศษด้วยเนื่องจากว่าสำหรับ
อ่า
เอส เอ็ม อี โอ ท็อป เนี่ย
อ่า
เราไม่คิดค่าบูธ
ครับ
นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คาถาชีวิต อาทิตย์นี้ผมอยากจะเสนอคือ การเห็น คือ บ่อเกิดของความคิด ใหม่ๆครับ ท่านผู้ชมครับ คนจีนเขาบอกว่า เดินทาง หนึ่งหมื่นลี้ เหมือนกับอ่านหนังสือ หนึ่งหมื่นเล่มครับ การเดินทางนั้น หมายถึงการเราได้เห็น ได้เข้าใจ และมีโลกทัศน์กว้างขึ้น วันนี้ผมเลือกการเดินทาง สามปีเต็มๆนะครับ ที่คาราวานของผมนั้น ได้เดินทางจากเอเชียใต้ขึ้นไปสู่เอเชียเหนือ ผมเห็นหลายอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการพัฒนา ในเอเชียตอนเหนือของเรานะครับ ก็เกิดเป็นความคิดเกิดเป็นความรู้ใหม่ๆ อันนั้นนะครับจะทำให้โลกทัศน์ของเรากว้างขวาง และเรามีความรู้มากขึ้น การที่คำว่าเห็นนั้นไม่จำเป็นจะต้องออกไปเดินทางอย่างเดียวนะครับวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตวันนี้เรามีทีวีวันนี้เรามีวิทยุเรามีนิตยสารหนังสือพิมพ์ เราสามารถที่จะเห็นด้วยการอ่าน ด้วยการดูก็ได้แต่เราต้องเลือก รายการเราต้องเลือก สิ่งที่มีสาระ สิ่งที่มีเนื้อหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ วันนี้เรามีสื่อ ที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ในประเทศไทยเยอะ ฉะนั้น เราจะเป็นผู้บริโภคที่ดีนั้นต้องควรเลือก นำมาสู่การได้เห็นได้คิด และกลายเป็นความรู้ครับ
นอกเหนือจากที่เรารู้ว่ามี เอส เอ็ม อี หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายไปอยู่ที่นั่นนะครับ มีกิจกรรมใดที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแล เอส เอ็ม อี เหล่านี้ครับ
ค่ะ คือนอกจากจะเปิดโอกาสให้
อืม
เอส เอ็ม อี ได้มีมีโอกาสทดลองตลาด
อืม ครับ
นะคะหรือหรือแสดงศักยภาพแล้วเนี่ยนะคะในงานนี้เนี่ยเนื่องจาก
ครับ
เรามีการเปิดตัวนะคะศูนย์ช่วยเหลือ
อืม
เอส เอ็ม อีนะคะซึ่งนี่เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
ที่เกิดจากการที่เรามีพรบเกี่ยวกับ
อืม
ล้มละลายของของเอส
อืมครับครับ
เอ็มอีเพื่อจะช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ เอส เอ็ม อี ก็ยังร้องว่าเนี่ยยังยังมีปัญหาค่อนข้างมาก
อืมอืม
ท่านนายกและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมคิดนะคะก็เลยมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม อืม ครับ
มาดูซิว่าทำไงเราก็เลยจัดตั้งศูนย์นะคะช่วยเหลือ
ครับ ช่วยเหลือ
เอส เอ็ม อี ซึ่งเรามีเครือข่าย
ครับ
นะคะสิบสามหน่วยงานด้วยกันรวมทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมคือรวมทั้งธนาคารด้วยนะคะอย่างเช่นธนาคาร
อืม ครับ ครับ
เอ เอส เอ็ม อี Development Bank นะคะ
อืม
หรือว่าธนาคารออมสิน
อืม
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นเครือข่ายกัน
ครับ อืม
ซึ่งในงานนี้ค่ะเราก็ตั้งใจที่จะให้
อืม
มีหน่วยงานแบบนี้มาเพื่อที่จะเตรียมที่จะ
อืม
ต้อนรับ เอส เอ็ม อี ที่ที่มีปัญหาแล้วอยากจะ
ครับ
ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมาคุยกันในงานนี้ได้ด้วย
อืม อืมเรียกว่าให้คำปรึกษาช่วยเหลือด้วยพร้อมที่จะดูแลอืม
ค่ะเพราะว่า ปกติเนี่ยจะมีเครือข่าย
อืม
สามพัน กว่าร้อยแปดร้อยแห่งทั่วทั่วประเทศอะนะคะแต่ว่างานนี้ก็จะเปิดโอกาสให้
อืมครับ ครับ อืม
ได้พบกับหลายๆหน่วยงานอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะคะในส่วน
ครับ
กลางเนี่ยได้
one stop shop ว่างั้นเถอะอืมสำหรับการช่วยเหลือ
ค่ะด้วยด้วย
เอส เอ็ม อี นะครับ
ค่ะ
ครับท่านรัฐมนตรีครับเอ่อคงจะเป็นคำถามสุดท้ายอยากให้ท่านรัฐมนตรีว่า คิดยังไงครับว่า คนเหล่านี้ควรจะเข้าไปดูงานมันมีวัตถุประสงค์ไงแล้วคิดว่าทำไมเขาจะควรจะเข้าไปดูงานครับ
ค่ะก็คิดว่าผู้ประกอบการ
อ่า
นะคะคือจริงๆหรือผู้ที่ทำงานในในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
นะคะ จะเป็นผู้ประกอบการเป็นเป็นพนักงานหรือ
เออ ครับ
เนี่ยนะคะหรือแม้แต่นักศึกษาเนี่ยก็อยากจะให้ไปชมงานเรา
ครับ ครับ
คือตรงนี้จะได้ความรู้
ครับ
นะคะในเรื่องของทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราว่ากำลังจะไปทางไหนแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยนะคะแล้วรวมไปถึงกับ ในงานเนี่ยเรามี มีเรื่องที่หรือว่าที่น่าสนใจหลายเรื่อง
อืม
มีสัมมนาด้วยมีนิทรรศการด้วยนะคะ
โอ้ อืมอืมอืม
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการฝึกอบรม
อืม
นะคะวิชาชีพต่างๆนะคะมีการแสดงของอย่างเช่นอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ย
ครับ อืม
เราถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เรา
อืม
พัฒนามาค่อนข้างมากนะคะก็จะมีการโชว์ในเรื่องของเครือข่าย
อืม ครับ
ของ อุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบการแฟชั่นเนี่ย
ครับ
กลุ่มต่างๆเพราะเราจะมีเนี่ยพัฒนามีเป็นกลุ่ม
เออ
จตุจักรกลุ่ม
อืม
เนี่ยสยามสแควร์เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
อืมอืม เออเออ
อะไรอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
เออ
แล้วก็มีแต่ก็มีการเชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มด้วยแล้วก็จะ
ครับ
มาแสดงแฟชั่นโชว์มาแสดงผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาต่อยอดมา สองสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ได้เห็นว่าเขามีความก้าวหน้าขึ้นแค่ไหนยังไง
ครับหวังผลเลิศแค่ไหนครับกับงานนี้
ในเรื่องนี้ด้วย
Industry Expo
ก็ เราก็อยากให้มีคนมาเยอะๆนะคะนักศึกษาก็มาได้ประชาชนทั่วไปก็มาได้เพราะว่าอย่างที่เรียนว่า
เออ ครับ ครับ ครับ
มาซื้อของนะคะได้มีโอกาสได้ความรู้แล้วเนี่ยยังยังมีโอกาสที่จะมาช้อปปิ้งด้วย
ครับ
แล้วสินค้าของเราเนี่ย บางบางทีในในงานอื่นจะไม่ค่อยเห็น
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าจะเป็นสินค้าที่มาจากโรงงาน
ครับ
บางทีปกติเขาก็ไม่ได้ไปไปออกงานนะคะ
ครับ
งั้นตรงเนี้ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะทั้ง
ครับ
ประชาชนทั่วไปและผู้ประกอบการเนี่ยนะคะให้ให้มางานเรานะคะ
ครับ เรียกว่าไปแล้วนะได้ได้ความรู้แน่นอนแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินด้วยนะครับไม่ใช่ไปไปเพื่อไปเที่ยวอย่างเดียวแต่จะได้ความรู้ความเพลิดเพลินด้วยเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่อาหารก็อร่อยด้วยนะคะเนี่ยนะทุกอย่างเราตั้งใจมากในการที่
ครับ ครับ
จัดงานในในครั้งนี้นะคะ
ครับ ท่านรัฐมนตรีก็เป็นแม่งานมาหลายปีแล้วนะ
ก็ร่วมกันกับผู้นะคะในใน
<laughs> ครับ ครับ
ในกระทรวงอะนะคะตั้งแต่ปีแรกที่จัดก็เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมก็
ครับ ครับ ครับ
ก็รับผิดชอบนะก็ไล่
ครับ
พอถึงเวลากรมส่งเสริมเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
เป็น หน่วยงานหลักของกระทรวงในการจัดนะคะแต่ว่าทุกคนในกระทรวงก็ทุกกรมอะค่ะจะต้องมาร่วมกันจัด
ครับครับอืม ครับ ครับแม้วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องถือว่าไทยแลนด์นั้นน่าจะมีความหวัง แต่ขออย่างเดียวขอให้มีความต่อเนื่องในนโยบายที่เราจะไปถึง สี่จุดศูนย์ ให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ความต่อเนื่องนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ไม่ว่าจะชาวไทยหรือ ต่างแดนก็ตามนะครับ และ สี่จุดศูนย์ นั้นจะไปได้ด้วย Digital Economy ด้วยคุณภาพของคน ขีดความสามารถของคน รวมถึง Innovation และ S-Curve ที่เราต้องต่อยอดสินค้านั้นให้มีคุณภาพมากๆขึ้น สร้างแรงจูงใจให้มาก และถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ นั่นจะทำให้ประเทศไทยนั้นไปรอด และไปถึง สี่จุดศูนย์ ได้ครับ อย่าลืมนะครับ พบกันที่งาน Thailand Industrial Expo นะครับ สองพันสิบหก ที่อาคาร Challenger หนึ่งสองสาม เมืองทองธานีครับ ซึ่งพนักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะอยู่ที่นั่นเป็นหลักนะครับ และจะคอยเรียกว่าดูแลในเรื่องของ เอส เอ็ม อี หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายที่ไปอยู่ที่นั่นนะครับ เพื่อจะให้ความรู้ความสนใจแก่คุณผู้ชมนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีงานสัมมนางานสันทนาการที่นั่นด้วยนะครับ ก็เรียกว่าไปแล้วมีอะไรกลับติดมืออย่างน้อยได้ความรู้กลับบ้านแน่นอน วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเราฝึกอบรมพระธรรมทูต โยมก็มักจะคาดหวังว่าเออแล้วพระธรรมทูตที่ดีนั้นควรมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ก็ขอตอบง่ายๆว่าพระธรรมทูตที่ดีซึ่งจะเป็นทูตแห่งธรรมนั้นควรมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้หนึ่ง รู้ธรรมะอย่างแม่นยำและลึกซึ้ง เพราะว่าถ้ารู้ธรรมะ อย่างงูงูปลาปลาเวลาไปเผยแผ่นั้นอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ สอง รู้แล้วต้องทำได้ด้วย เพราะถ้ารู้อย่างเดียวเกิดไปเจอญาติโยมที่เป็นหนอนหนังสือที่เป็นนักคิดนักปราชญ์อ่านมากกว่าพระอ่านมากกว่าตัวเองก็ไปสู้ญาติโยมไม่ได้ พระธรรมทูตจะเหนือกว่าญาติโยมตรงไหนตรงที่ว่า รู้แล้วลงมือทำด้วย ซึ่งสอดคล้องกับที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ยะถาวาทีตถาการี ก็แปลว่าทำอย่างที่สอนสอนอย่างที่ทำ อันนี้คือสองคุณสมบัติ ทีนี้แค่นี้พอไหมไม่พอ ต้องมีคุณสมบัติประการที่สาม เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปเผยแผ่นั้น เรากำลังก้าวข้ามวัฒนธรรม ก้าวข้ามพรมแดนด้วย ท่านจะต้องมีคุณสมบัติตัวนี้ด้วยนั่นก็คือต้องมีความอดทนอดกลั้น เพราะเวลาที่เราไปอยู่ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายในถูกดูหมิ่นถิ่นแคลน นะถูกคนเข้าใจผิดบ้างถูกอิจฉาริษยาบ้างสารพัดปัญหาที่รออยู่ข้างหน้า พระธรรมทูตต้องอดทนอดกลั้นให้ได้พูดง่ายๆว่าถูกกระตุ้นเร้าเย้าแย่อย่างไรก็ไม่ตะบะแตกและข้อที่สี่อันนี้ก็สำคัญมากนั่นคือต้องมีทักษะทางภาษาต่างประเทศบ้างถึงแม้ไม่ทั้งหมดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ควรจะรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้บ้าง ฉะนั้นพระธรรมทูตที่ดีนั้นควรมีสี่ดีที่กล่าวมาย้ำสั้นๆรู้ดี ประพฤติดีมีความอดทนอดกลั้นดีและมีทักษะทางภาษาที่ดี